สวัสดีจ้าป้าลุงนี่จับเอ้ย ป้า โต
กระโตค่ะ
จมให้ดีนี่นี่นี่เห็นน้องบ่นี่ ถูกก่อนแล้วเห็นบ่น้องนี่ เห็นบ่น้องแนมนี่
สบายดีจ้าปะลุง
จ้าอะไร จ้าเฮ้ยเฮ้ยยิ้มใส่น้องเฮ้ย
โหน้องเป็นบุรีไปไหนนะ
น้องก็อยากไปเลยพุ่น อ่าน
แม่หลิงน้อง
โอ้ย มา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 
เดี๋ยว
สวัสดีป้าลุงแล้ว สวัสดีและยังแล้วเข้ามาพี่
มีแต่สีแดงพูด
ไปเข้ามา สบายดีตอนแรงมื้อนี้ มีสับมาหลินน้ำตามีพร้อม มาเร็วไอ้ไอ้ โตจมจมถึงน้องเนมอ้าย หุ่นหุ่น หุ่นเจ้าก็อยากไปหลินน้ำเขาบ่อ้ายหึ เพิ่นยังไปหลินนำไปบ่ได้เนาะหน่อยๆนี่ ยังเตงเตงเตงเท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 ง เมฆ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  อืม บัดอ้ายใหญ่เลยอ้ายก็เลยหลินคือน้องเด้อเออคืออ้ายเด้อ อ้ายใหญ่ค่ะเด้อตอนนี้อ้ายยังน้อยอยู่ยังย่างบ่ได้ โอ้เร็วถูกเร็ว อ้ายเด้ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายอ้าย เมฆเอ้ยเอามือน้องเร็วน้องเร็ว เออเร็วนี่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 เอานั่งนี่นั่งเร็ว นั่งเร็วนั่งเร็ว ให้น้องเห็นน้ำให้น้องมึงน้ำ เห็นเห็นอืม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  เห็นเห็น เห็นเห็นอีสาน นี่เมฆเมฆเมฆมึงน้องนี่นี่น้องนี่น้องจับน้องแล้วมึงน้องแล้ว เมฆเอ้ยน้องน้องมึงน้องแล้ว
น้องเน้นมือ
ตบมือตบมือ ตบมือจมเจย เออเออ น้องทองเห็นยังอันยังทอง
สีเต็มหู
อืมน้องหูบอก
เด็ก
อ่ะมีสับอ่ะมีสับนอนเด้ออ่ะมึงไปแล้วนอนเด้อ ชึบอ่ะปิ้นฮึบ อืมอืมให้น้องจับเน่ให้น้องลิ้นเนี่ยเจียนะปื้มนะ น้องคนดีเด้ มาดมต่อดมคนนี้ค่ะหืม นอนดม หืม หืม หมุนคนนี้เนอะ อืม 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 แกะจนเล่นเลยพี่น้องมันจะกี้คนกัน สับมีสับนี่แหละน้อยๆหนึ่งอืมใหญ่ไว้ มันใหญ่ไว้แฮะ อืมมันใหญ่ไว้เลยแท้ อืมอืม อืม อืมใหญ่ไว้เลยแท้ นักเด้บักนักนักหนึ่งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งสิคะหนึ่งฮึบ โตบ่ดิฮึ แต่โตดินี่ เอ้ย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  น้องทองมื้อนี้ไปโรงเรียนเรียนหยังเรียนหยังแหน่
อันสังคมศึกษาเออภาษาสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมคณิตศาสตร์
เรียน ไปในครูโจทย์อะไรจะจะไปบ่ทันเราบ่ได้หยังบ่แล้วเขาหมู่จะบ่ได้ถามหยังบ่
ถาม
หมู่เจ้าอะไร
ครูมีแต่ครูนะครูถามว่าอันเจ้าเจ้าคือมาสาแด้เจ้าคือบ่มานะทองก็ว่า
อืม
ข่อยมาอยู่แต่มาสามโมง
เราว่าสามโมงเว้นแม่นบ่สามโมงเขาก็ว่าสามโมงเว้นเหมือนสามโมงแลง
ครูบอกสามโมงแลงแต่แต่ครูอะไรถามเนี่ยถามเนี่ยพ่อย่าหั่นนะถามพ่อบ้านหาไหมว่าพ่อบ้านว่าบ่ายโมง
อ๋อก็เลยอันผิดนัดกันนั่นแหละอีหยากัด
คุณค่าอืม
อืมงงกัดเลยเมฆเมฆมาเบิ่งน้องพี่ไหมนี่นะไม่มีจับเด้อป้าลุงไม่จับไม่จับไม่จับเมฆเมฆเมฆ
นั่นนั่น
เร็ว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 น้องก็อยากแลลิ้นนำน้องยังอยากไว้ได้นี่ฮะไอคิวเว้ยไอคิวเว้ยคิวเนมหายนะเร็ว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 นี่นี่นี่ไฟไฟไฟนี่นี่ไฟไฟนี่แล้วเข้าไปใกล้ใกล้เด้อนี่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 ให้คิวไฟนี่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 ไฟนี่ไฟนี่ไฟเอ้ยไฟอันนี้นะจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋
จะเอียตัวเอง
เออเออจะเอ๋เจแล้วจะเอแล้วจะเอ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 นี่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 เห็นตัวเองว่านี่นี่นี่ไพ่อะเนี่ยไพ่น่ะไอ้ายบะไอ้ายบะนี่หึไอ้มีสับติหึไอ้เมฆเอ้ยนี่น้ำน้องเร็วตึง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 น้ำน้องเร็วน้องน้องมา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 นั่งพี่โหดแนมมืออ้ายอ้ายกับผมมานั่งอีกนำ
แต่เมฆบ่ทนเลยแต่เมฆ แม่แม่แม่
อ้ายยังบ่ฮู้ความอ้ายก็ได้อ่ะจับน้องค่ะอุ้ยเดี๋ยวก็มีอีกอ่ะน้องน้องเดินทอง พูดน้องหมัก นั่งลงนี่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 น้ำน้องนี่ไอ้ไอ้นี่นี่นี่ไอ้เอ้ยนี่นี่น้องนี่นี่นี่น้องน้องน้อง
เอ้า
น้องเอ้ยยิ้มเลยเนี่ยน้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยอกกันเลยเฮ้ย ให้มันหยอกกันด้วยฮะ ไปน้อง อ่าอย่าไปน้อง เออฮะ
น้องนี่กันเลย้
น้องเอ ยยิ้มสิน้องคนนะ เออยิ้มใส่น้อง
จับแก้วกันเลย
ยิ้มใส่น้องไง นี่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 อ่ะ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 ทีหลังบอกเอา เอาเอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะอยากไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แห้งๆเลย
อุ้ยอุ้ยนะนี่หนังน้ำน้องนี่เอา หนังน้ำน้องหนังน้ำน้องนี่ถึงน้ำน้องแม่นี่
น้องบ่มึนพ่อน้องแล้วบัดนี้
นี่นี่เอ้านี่นี่น้องนี่ เห็นแล้วนี่เห็นน้องบ่นี่ นี่นี่นี่น้องนี่ อืมบ่สนแล้วอ้ายกับผม หุ่นอ้ายกะ บ่สนแล้ว เอาน้องเห็นดีๆไหมท้องน้องเขตห้างขาหาได้โอ้โอ้ยจ้ะดึงกันเลยผมบ้าจ้ะ หืม เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยังไงหืม อย่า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  เฮ็ดพี่สังอันนี้โอ้โห น้องเอ้ย เป็นเอากันสิเป็นเนาะ ออกมาออกมา ออกมา
มึงมึง
มาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮู้จักอายเลยนัดเอ้ย
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวฮู้แห้งฮู้จักอายเขาเอิ้นแก้ส่งโอกาสดึงขึ้น
บอกมามามาพิสูจน์ดู พิสูจน์ดู
เมื่อย
อืมยืนขึ้น ยืน ยืนยืน โอ้ยขาอ่อนแล้วมายืนเลย ยืนโอ้ยทองจับน้องดีๆ โอ้โห ไม่ได้ให้อายโอ้ เบะเลย โอ้ไม่ให้ไม่ให้อายโอ้แม่
บุบบุมผูดมอนให้กระเด็ก
โอ้ยจากอายจากน้องคุณนะ
จ้า
นี่อยากได้แม่ อืม หวานเลย
มอนิ่งติ๊กมอนิ่งติ๊กมอนิ่งติ๊ก
อืมหยองน้องหยองน้องด้วยหยองน้องด้วย เดี๋ยวไปเฮ้ยม่วนผมว่า ตบหัว ไอ้ก็อยากเข้าไปเอ้าเอ้าไอ้กระหมุดอยู่เอ้า หมุนเอ้าเอ้าไอ้งงหัว นั่นนั่น นั่น
มอนิ่งบ่สนใจเลย
อืม
อะไร อะไร
เอ้า ยุมหัวไอ้นี่เลยไอ้ ยุมหัวไอ้แม่
โอ้ ยน้อง
หยองน้องไหม อืมอย่าอย่าอย่าไปน้อง เออเออเออหยอกกันเถอะนะ อย่า ตื่นตึง โอ้ยอันนี้ก็โหนโหนเอาเอาเอาน้องยมหัวแล้วเอา เอาน้องยมหัวแล้วเอาเอา เอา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  <laughs> นี่นี่นี่ลินอ้ายนี่ลินอ้ายนี่ พูดพูดพูด
ปุ่มปุ่มปุ่ม
พูด อืม นั่น นั่น อ่าปิดหน้าทำแล้วเป็นยังไงเห็นพี่จังอันนี้จะเข้าไปติหืม
หือ
นั่น
หือ
ถือใจพวกเพื่อนคุณ น้องก็อยากขุบเนาะอ้ายก็อยากหลีนเนาะมันนี้เอา
หือ
ตามมาสิเอาพี่น้องเอ้ย เอาหยุดหยุด จ้า นี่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  อ่ะดิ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 เอ๊ะ อายเห็นอายอีหล่ะบังหล่ะบังหล่ะไอ้ห้องเลยไอ้ห้องเลยเจ็บนี่เนาะโอ้ย เจ็บเจ็บมันห้องกี่ดิอ่าเลย อืมนี่ไอ้ไอ้หุ่น หุ่น หืม มีแต่อยากงมเด้หมอนี่ฮะเตรียมแต่ยุมอ้ายได้นี่ฮะ
โอ้ยแม่
ยายายุมแต่อ้ายนี่เอาเข้าไปซะเอาเข้าไปซะเอาเข้าไป เข้าไปอีก หมุด จับน้อง จับเหียงอันนี้น้องไอ้นี่ หืม หืม อืมอืม น้อง น้องยมแล้ว โอ้ยอยู่หลังคำเพลง อยู่หลังคำเพลงเลย ห้องมาเลย น้องยุ่มแต่หัวอ้ายมาดิเอ้า อ้ายก็มาหลีอยู่เอ้าเอ้าห้องห้องเอ้าห้องเอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด็กน้อยหยอกกันหุ่นซองกันเพลงกันหุ่นบ่ได้แพงดอกอันนี้มีแต่สิยุมเลยอันนี้นะ สิยุมแต่ผมอ้ายนี่ฮะ น้องทองมาลาคลิปแม่นัดเนี่ยนี่ฮะ ลาไปก่อนเด้อป้าลุง
ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งหาช่อง
โอ้โอ้ โอ้
แม่นัท Tks จ้า บ๊ายบาย
สิยุมแต่หัวอ้ายมันนี่เพ้อหน่อยหนึ่งมาได้ อ้ายก็จะหลีกไม่จังเลย บ๊ายบาย